Again.
อีกครั้ง
Alphabet.
พยัญชนะ
Animal.
สัตว์
Answer.
การตอบคำถาม คำตอบ
Arm.
แขน
Artist.
ศิลปิน
Ask.
ถาม
Aunt.
ป้า
Bakery.
ร้านขายขนมอบ
Balloon.
ลูกโป่ง
Bank.
ธนาคาร
Bed.
เตียงนอน
Board.
กระดาน
Boat.
เรือ
Boots.
รองเท้าหุ้มข้อหรือหุ้มขา
Bottle.
ขวด
Bowl.
ชาม
Butterfly.
ผีเสื้อ
Can.
กระป๋อง
Candy.
ลูกอม
Cap.
หมวกแก็ป
Card.
บัตรอวยพร
Chant.
บทพูดเข้าจังหวะ
Chat.
คุยเล่น
Check.
ตรวจสอบ การตรวจสอบ
Cheese.
เนยแข็ง
Cherry.
ผลเชอร์รี่
Chicken.
ไก่ เนื้อไก่
Children.
เด็กหลายคน
Chili.
พริก
Chip.
แผ่นมันฝรั่งทอดกรอบ
Circle.
วงกลม
Clap.
ปรบมือ
Clean.
สะอาด
Clock.
นาฬิกาติดผนัง
Cook.
ทำอาหาร
Cookie.
ขนมอบ
Cool.
เย็น
Cow.
วัวตัวเมีย
Dish.
จาน
Donkey.
ลา
Elephant.
ช้าง
Enjoy.
สนุกสนาน
Family.
ครอบครัว
Far.
ไกล
Fat.
อ้วน
Favorite.
เป็นที่ชื่นชอบ
Fin.
ครีบ
Fine.
ดี ค่าปรับ
Finish.
เสร็จ สำเร็จ
Floor.
พื้นห้อง ชั้นของตึก
Fly.
บิน
Friend.
เพื่อน
Frog.
กบ
Gate.
ประตูใหญ่
Get up.
ตื่นนอน
Gloves.
ถุงมือ
Glue.
กาว
Grandma.
คุณย่าหรือคุณยาย
Grandpa.
คุณปู่หรือคุณตา
Grape.
องุ่น
Group.
กลุ่ม
Gum.
หมากฝรั่ง
Hand.
มือ
Hat.
หมวก
Help.
ช่วยเหลือ
Hen.
แม่ไก่
Hide.
แอบ ซ่อน
Hot.
ร้อน
Hot dog.
ไส้กรอกร้อนๆที่ประกบด้วยขนมปัง
Hungry.
หิว
Idea.
ความนึกคิด ความคิดเห็น
Jam.
แยม
Job.
งาน อาชีพ
Jug.
เหยือก
Kite.
ว่าว
Knee.
หัวเข่า
Knife.
มีด
Lady.
ผู้หญิง สุภาพสตรี
Left.
ข้างซ้าย
Letter.
จดหมาย
Like.
ชอบ
Magic.
มายากล เวทมนต์
Make.
ทำ
Mango.
มะม่วง
Match.
การเข้าชุดกัน
Music.
ดนตรี
New.
ใหม่
Notebook.
สมุดบันทึก
Number.
จำนวน หมายเลข
Old.
เก่า แก่
Page.
หน้าหนังสือ
Paint.
ระบายสี
Paper.
แผ่นกระดาษ
Pea.
ถั่ว พืชตระกูลถั่ว
Peach.
ลูกท้อ
Pencil case.
กล่องดินสอ
People.
คน ประชาชน
Person.
คน บุคคล
Pick.
หยิบ จับ
Picture.
รูปภาพ
Pig.
หมู
Pillow.
หมอน
Pineapple.
สับปะรด
Place.
สถานที่
Puppy.
ลูกสุนัข
Put.
วาง ใส่
Quiet.
เงียบ
Race.
การแข่งขัน
Radio.
วิทยุ
Rain.
ฝน
Ready.
พร้อม พร้อมแล้ว
Relax.
รู้สึกผ่อนคลาย
Replace.
เปลี่ยนที่ แทนที่
Rice.
ข้าว
Right.
ความถูกต้อง
Robot.
หุ่นยนต์
Rock.
หิน โขดหิน
Rope.
เชือก บ่วง
Round.
กลม เป็นวงกลม
Run.
วิ่ง
Sandals.
รองเท้าแตะ
Sandwich.
ขนมปังแซนด์วิช
Scooter.
รถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเล็ก
Shark.
ฉลาม
Shirt.
เสื้อเชิ้ต
Shoes.
รองเท้า
Sit down.
นั่งลง
Skirt.
กระโปรง
Socks.
ถุงเท้า
Sorry.
ขอโทษ เสียใจ
Spell.
สะกด
Stamp.
ดวงตราไปรษณียากร
Stand up.
ยืนขึ้น
Store.
ร้านค้า คลังสินค้า
Story.
เรื่องราว เรื่องเล่า
Strawberry.
ผลสตรอเบอรี่
Subject.
วิชา
Tell.
บอก
Tennis.
กีฬาเทนนิส
Thumb.
นิ้วหัวแม่มือ
Today.
วันนี้
Toe.
นิ้วเท้า
Touch.
แตะ สัมผัส
Town.
เมือง ชุมชน
T-shirt.
เสื้อยืดคอกลม
Umbrella.
ร่ม
Uncle.
ลุง
Video.
วีดีทัศน์
Walk.
เดิน
Watermelon.
แตงโม
Week.
สัปดาห์
Weekend.
วันหยุดสุดสัปดาห์
Welcome.
ซึ่งต้อนรับด้วยความยินดี
Whale.
วาฬ
Window.
หน้าต่าง
Worm.
หนอน
Young.
อ่อน อายุน้อย
Yourself.
ตัวของเธอเอง